สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำการ ทำ description ขึ้นมาใหม่นะครับ หรือว่าจะพ่วงไปในเรื่องของการพัฒนา description ให้มีคุณภาพมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือ current template นะครับ ก็คือ template หรือ description ที่เราได้ทำการสร้างไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สร้างตรงนี้ก็จะไม่มีข้อมูลขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่สร้างไว้อยู่แล้วเนี่ยก็จะมี template หรือ description ที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแสดงขึ้นมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะกด edit นะครับ หรือจะ view ดูก็ได้นะครับ หรือจะ ให้นะครับโปรแกรม revise all description ทั้งหมดโดยใช้ template ใหม่นี้ก็ได้นะครับ หรือหากท่านใดนะครับ ยังไม่ได้สร้างยังไม่มี template ยังไม่มี description นะครับ ก็สามารถสร้างเองได้นะครับ ในหมวดหัวข้อด้านล่างนะครับ ก็คือ create new template นะครับ หรือจะนะครับไอ้ส่วนแรกเนี่ยนะครับก็คือ เป็นการเลือก template นะครับที่โปรแกรม ebaylistpro เนี่ยมีให้ไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า template ที่ ebaylistpro มีให้ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น template ที่ผมเนี่ยนะครับมีการซื้อมานะครับจาก คนที่พัฒนา template แล้วก็ขายไว้นะครับ ผมก็เอามาลงไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมก็แนะนำถ้าใครเอาไปใช้เนี่ยก็ควรจะปรับเปลี่ยนนะครับ หรือดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นในรูปแบบของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับหรือเราจะสามารถสร้างนะครับ custom create a new template เองก็ได้นะครับ เราจะเลือกในกรณีที่เราสร้างใหม่เนี่ยครับ เราจะเลือก template ตัวอย่างเนี้ยแล้วก็เข้าไปกด edit ต่างๆ หรือจะสร้างใหม่เองก็ได้นะครับ กรณีเดี๋ยวผมจะแนะนำการสร้างใหม่ก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการสร้างใหม่นะครับ เรากด custom create new template นี้เข้าไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะประกอบด้วยกัน2ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ parameter นะครับที่เราจะต้องใช้หรือตัวแปรต่างๆนะครับ จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ อันนี้คือตัวแปรที่จะต้องใช้นะครับ อันนี้คือความหมายนะครับ ว่าอย่างเช่น title เนี่ยมันคืออะไรนะครับ description ตัวแปร description เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็จะมีอธิบายไว้นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น editor นะครับ ที่เราจะ ใช้ในการ ทำนะครับ template หรือ description ของเราขึ้นมานะครับ โดยผมก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับว่า copy หรือแปะนะครับ your description ลงไป ข้อมูลต่างๆ ที่คุณมีลงไปนะครับ ผมอยากจะให้ดูในส่วนนี้นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นส่วน HTML code นะครับ ถ้าเราอยากจะดูในส่วนของ HTML code เนี่ย เราสามารถคลิกมาที่ส่วนตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ HTML code นะครับ ผมได้มีโค้ดเริ่มต้นไว้ให้อยู่แล้ว อันนี้นะครับ ไอ้โค้ดเริ่มต้นตัวนี้นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ mobile friendly นะครับ ก็คือแสดงผลดีนะครับ ต่อลูกค้าของเรานะครับ ที่ใช้มือถือนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องลบออกนะครับ ให้เราแปะโค้ดของเรานะครับ ส่วนที่เรา Copy มาแล้วก็ paste ลงไปในส่วนของตรงนี้นะครับ ในส่วนของการครอบไว้ข้างบนกับครอบข้างล่างเนี่ย ผมแนะนำว่าให้คงไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราแก้ไขอะไรที่เป็น HTML เสร็จแล้ว เราสามารถกลับมาที่เป็นโค้ดตัว view preview ตัวนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็สามารถออกแบบได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ตัวแปร title นะครับ มันก็จะดึง title ของ Amazon เนี่ยมาแสดงแทนตัวแปรตัวนี้นะครับสมมุตินะครับ ผม copy ตัวแปร title มาใส่นะครับ แล้วก็เป็น feature นะครับ copy feature มาใส่ แล้วก็ copy description มาใส่นะครับ ผมใส่แค่ 3 ตัวแปรง่ายๆนะครับ แล้วเราลองกด view ดูได้นะครับ พอกด view เนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะนำข้อมูลเป็นสินค้าตัวอย่างนะครับ เอามาแสดงให้เราเห็นนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เมื่อลงไปที่ eBay แล้วนะครับ ก็จะแสดงนะครับ ในส่วนของ Title นะครับ ส่วนข้างล่างลงมาก็จะเป็นในส่วนของ feature นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็เป็น description ของสินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็จะแสดงแค่นี้นะครับ หากท่านใดนะครับ อยากจะใส่ พวกคำพูดอย่างเช่น best service นะครับ fast return เป็นต้นนะครับ เราอยากจะใส่เพื่อโฆษณาร้านค้าของตัวเองนะครับ เราก็สามารถใส่ได้นะครับ เราก็ใส่ข้อรายละเอียดลงไปนะครับ แล้วเราก็กด view ดูได้นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดขึ้นมาตามที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเมื่อเราทำ description ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ กดโค้ดเนี่ยก็คือการ cancel กลับไปที่หน้าเดิมนะครับ แต่ถ้าเรากด save นะครับ โปรแกรมก็จะบันทึก description นี้ไว้สำหรับใช้ในการลงสินค้าหรือการแก้ไข description นะครับ สมมุติผมกด save นะครับ ก็ตอบตกลงไปนะครับ โปรแกรมก็จะบันทึก description ที่เราทำไว้นะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจะอยู่ในส่วนข้างบนนี้นะครับ เราสามารถกลับไป edit ได้โดยกดปุ่ม edit ตัวนี้นะครับ ก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า description ตัวเดิมที่เราได้ทำไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้แก้อะไรก็กดโค้ดออกมานะครับ หรือเราจะกด view ดูก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการ view description ที่เราได้ทำไว้นะครับ หรือจะกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่จะนำ description ตัวนี้ สมมุติเราลงสินค้าไปแล้วนะครับ10,000 ชิ้นนะครับ แล้วเราต้องการที่จะแก้ไข description ใหม่นะครับ ให้มัน มีรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น หรือให้เป็นการแก้ active content ไปในตัวนะครับ เราสามารถที่จะออกแบบ description ใหม่นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือโปรแกรมเนี่ยจะไป ทำการ rewrite description นะครับ ใน eBay ใหม่ให้ทั้งหมดทั้ง 10,000 ชิ้นที่เราเคยลงไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะ ทำ template ตัวใหม่นะครับ โดยเลือก template ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็แก้ไขนะครับ อย่างเช่น อันนี้คือ template สำเร็จรูปที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับ สมมุตินะครับ ผมอยากจะชื่อร้านผมชื่อร้าน ebaylistpro นะครับ 2017 นะครับ แล้วสโลแกนก็คือผมอาจจะใส่คำว่า Best Service นะครับ Fast Return นะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ Title Option ก็คือ อาจจะเป็น Title ของสินค้านะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ ผมก็เอา Title ตัวแปร Title มาใส่นะครับ เวลาลงสินค้าจริงๆเนี่ยนะครับ โปรแกรมก็จะแทรก Title จริงๆ เข้าไปแทนตัวนี้นะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ ในเวอร์ชันใหม่นะครับ มีรูปภาพให้ทั้งหมด4รูปภาพนะครับ ในกรณีที่สินค้าชิ้นไหนรูปภาพ มีรูปภาพเดียวนะครับ อันอื่นก็จะไม่แสดงอะไรนะครับ สมมุตินะครับ ผมก็ Copy นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูปแบบเป็นรูปที่มากับ template เราลบทิ้งนะครับ แล้วเราก็แทน ตัวแปรนี้ลงไปดื้อๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรางงเราลองกด view ดูนะครับ พอเรากด view ดูเสร็จเนี่ยนะครับ ในส่วนแรก title เห็นไหมครับ ก็จะแสดง title ขึ้นมานะครับ รูปภาพก็จะแสดงรูปภาพขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ส่วนถ้าสมมุติชิ้นนี้มี เราอยากจะใส่สัก2รูปภาพนะครับ เราก็ใส่แบบนี้นะครับ ลองวิวดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปภาพ2รูปแล้วนะครับ ถ้าสินค้าชิ้นไหนมีรูปภาพแค่รูปเดียว มันก็จะแสดงรูปนี้รูปเดียว รูปนี้ก็จะเป็นว่างเปล่าจะไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนนี้เป็น product description นะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับ ตัวแปรนี้เราก็เอาตัวแปรมาใส่ได้เลยนะครับ ส่วนต่อไป feature นะครับ ในเวอร์ชันใหม่นะครับ มีระบบ feature random มาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบใหม่นะครับ feature ธรรมดาทุกท่านอาจจะเคยใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองทดลองให้ดูนะครับ อันนี้คือกรณี feature ธรรมดา แต่ถ้าสมมุติผมใช้ feature random นะครับ ผมจะเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ ว่า feature ธรรมดากับ feature random ต่างกันยังไง ลองกด view นะครับ ในส่วนของ description ก่อนนะครับ ก็มาปกตินะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ feature นะครับ ผมใส่ 2 ตัวแปรเข้าไป ตัวแปรแรกคือ feature ตัวแปรที่ 2 คือ feature underscore random นะครับ feature ก็คือมันก็จะดึงตาม Amazon มาเลยครับ Amazon เรียงยังไงก็ดึงมาแบบนั้น แต่ถ้า feature random นะครับ มันจะมีการสลับตำแหน่งนะครับ แบบ random นะครับ อย่างเช่นเห็นไหมครับ AP Certify นะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยตาม Amazon นะครับ จะอยู่อันดับที่ 4 นะครับ แต่ถ้าใช้ feature random มันจะสลับตำแหน่งแบบ random เลยนะครับ ก็จะไปอยู่ตำแหน่งบนสุดเห็นไหมครับ แล้วก็ อันต่อมาก็จะมีการ random สลับไปมานะครับ ทั้งนี้ประโยชน์ก็คือเพื่อให้ description เรามีความแตกต่างจาก seller คนอื่นนะครับ เพราะ seller คนอื่นนะครับใช้ description มาจาก Amazon feature ก็ใช้จาก Amazon เพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วเนี่ยร้อยละ 99 นะครับ จะมีการจัดเรียงแบบ Amazon เป๊ะๆนะครับ ซึ่งจะไม่มีความแตกต่าง แต่ถ้าเราใช้ ฟีเจอร์ใหม่ของ ebaylistpro เนี่ยนะครับ มีการ random feature ให้นะครับ มันจะมีการสลับตำแหน่งเพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับ แต่ความหมายก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเราแค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับ สมมติผมจะกด view อีกรอบหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีการ random เปลี่ยนไปอีกทีนะครับ เห็นไหมครับว่าบวก 3 อยู่ล่างสุด แต่อันนี้บวก 3 อยู่อันดับที่อยู่ตำแหน่งที่ 3 เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีนะครับในการใช้ระบบนะครับฟีเจอร์ random เราก็เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สามารถเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับอันนี้เราอยากจะใส่ข้อมูลอะไรไปก็ได้นะครับ สมมุติเราอยากจะใส่dimension นะครับ อันนี้เป็น ฟีเจอร์ใหม่เหมือนกันนะครับ ถ้าในเวอร์ชันเก่าเนี่ยผมก็จะมีให้เลยนะครับ ก็คือ item ขนาดกว้างยาวสูงจะแยกเป็นตัวแปรตัวแปรให้นะครับ แต่ ปัญหาที่พบก็คือว่า บางทีเนี่ย Amazon ไม่ได้ให้ค่าเหล่านั้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาตัวแปรเข้าไปใส่ใน description เนี่ย แล้วค่ามันออกมาเป็นศูนย์มันก็จะดูไม่สวยใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเราใช้ตัวแปรตัวนี้ไปนะครับ สมมุติผมใส่ตัวแปรตัวนี้ไปปุ๊บ แล้วเราลองกด view ดูนะครับ ตัวแปรตัวนี้ก็จะขึ้นให้ครับ ขึ้นเป็นแบบรูปแบบให้นะครับว่า dimension เท่ากับอะไรคูณอะไรหน่วยเป็นนิ้วนะครับ แต่ถ้ากรณีว่าชิ้นนี้นะครับ Amazon ไม่ได้ให้ dimension มานะครับ ไอ้ บรรทัดเนี้ยก็จะหายไปเลยนะครับ ก็คือจะไม่มีการแสดงค่า ในเวอร์ชันเก่าอาจจะแสดงเป็นเลข 000 ซึ่งมันไม่เหมาะสมนะครับ ถ้างั้นถ้ามันไม่มีค่าเราควรจะตัดทิ้งไปเลยดีกว่าในเวอร์ชันใหม่ก็ปรับปรุงให้แล้วนะครับ ในส่วนของ description format นะครับ ก็คือตัวแปรนี้นะครับ ถ้าเราอยากใส่ตัวแปร color manufacturer อะไรไปก็ได้นะครับ มีระบบใหม่มาอีกระบบหนึ่งนะครับ ก็คือการ spin content นะครับ กรณี spin content ก็คือว่าผมยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะบอกลูกค้านะครับว่า รูปแบบในการ spin content นะครับเดี๋ยวผมไปใส่เพิ่มให้นะครับ ก็คือ รูปแบบนี้นะครับ ใส่ปีกา 2 ตัวนะครับ แล้วก็สมมุติเราอยากจะเขียนข้อความไปว่า best seller 2017 เราจะโฆษณาสินค้าโฆษณาร้านเรา คือเราจะใส่ข้อความอะไรไปก็ได้นะครับ อย่างเช่น fast นะครับ return นะครับ แล้วก็จะ random คำว่า free นะครับ return นะครับ pick up นะครับ แล้วก็อาจจะโฆษณาคำว่า fast นะครับ shipping fast today shipping ก็ได้นะครับ today shipping นะครับ สมมุติผมจะ random คำเหล่านี้นะครับ แล้วก็ เอาเป็นสัก h3 นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราลองกด view ดูนะครับ แล้วเราจะเห็นภาพนะครับ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมนะครับจะเลือกมาคำคำเดียวนะครับ ในปีกานี้นะครับ จะเลือกมาคำคำเดียว คือจะมีการ random นะครับ เราลองกดดูใหม่อีกทีก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะ random คำว่า two day shipping มานะครับ หรือถ้าเรากดใหม่นะครับ มันก็จะ random คำอื่นมานะครับ อย่างเช่น fast return เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวที่อยู่ในปีกานี้แล้วก็คั่นด้วย ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการ random คำใดคำหนึ่งมานะครับ เพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับ ระหว่าง description นะครับ สมมุติเราลงไป10,000ชิ้นน่ะ บรรทัดนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ หรือบางทีเราอาจจะใส่ข้อความอะไรที่มันแตกต่างกันก็ได้นะครับ หรือผมนะครับอาจจะมีการทำอย่างนี้ครับ ใส่ปีกาเปิดแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ สลับตำแหน่งนะครับ อย่างเช่น ผมอยาก เอา ผมอยากจะเอา description ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็คั่นนะครับ คั่นด้วย dimension นะครับ คือไอ้ตรงนี้นะครับ สมมุติผมจะเปลี่ยนตรงนี้ผมเอาใหม่นะครับ จะเปลี่ยนตรงนี้ ปกติแล้วมันจะเป็น description ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ผมอยากจะให้มันลอง random นะครับว่า เฮ้ย ให้คุณเนี่ยลองเอา dimension ขึ้นมาก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยต่อด้วย description นะครับ พอ dimension ขึ้นมาแล้ว แล้วค่อยต่อด้วย description หรือ เอา description ขึ้นมาก่อนนะครับ ทำไมเป็นตัวใหญ่ เอา description ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยต่อด้วย dimension นะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้ผมคั่นด้วยตัวนี้นะครับ ก็คือตัวแปรแรกก็คือมันจะเอา dimension ขึ้นมาก่อน แล้วก็ต่อด้วย description ตัวแปรที่2คือเอา description ขึ้นมาก่อน แล้วก็ต่อด้วย dimension นะครับ มันก็จะ random 2รูปแบบนี้นะครับ ผมลองกด view ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันเอา description ขึ้นมาก่อน แล้วก็ต่อด้วย dimension เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติผมกด view อีกทีนึงนะครับ ตัวแปรนี้เอา dimension ขึ้นมาก่อน แล้วก็ต่อด้วย description อันนี้คือข้อดีของการ spin ครับ คือข้อดีของการ spin คือมันมีการ random เพื่อให้เกิดความหลากหลายของ description ของเรานะครับ เราสามารถ random ตัวแปร พารามิเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะ random เป็นคำแบบที่ผมทำให้ดูตอนแรกก็ได้นะครับ เราสามารถออกแบบให้มันมีเกิดความหลากหลาย มีความยืดหยุ่นได้มากที่สุดนะครับ ส่วนการ contact ตรงนี้เราก็แก้ไขตามสบาย หรือถ้าเราไม่อยากได้อะไรเราก็ลบทิ้งได้นะครับ สมมุติผมไม่อยากได้ต้องการ ผมไม่อยากได้เมนู contact ผมก็ลบออกนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็น payment อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถออกแบบ แล้วก็คำพูดเหล่านี้เราก็ copy มาใส่เองนะครับคำพูดเราอยากได้คำพูดอะไรนะครับ เราก็เอามาใส่ หรืออันไหนไม่ต้องการก็ลบทิ้งได้นะครับ ก็ออกแบบตามใจที่เราต้องการ หลังจากนั้นกด preview ดูครับ พอกด preview ดูเสร็จเราคิดว่ามันน่าจะสวยแล้วนะครับ ชอบใจแล้วนะครับ เราก็กดเมนู save นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับการกด save นะครับ มันก็จะไปลิงก์กับเวอร์ชัน1.7 ด้วยนะครับ มันจะไปเซฟทับนะครับข้อนี้เราต้องดูด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็มันก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะครับ เราก็กด view ดูได้นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเรากด use this template to rewrite all description ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะมีการไปแก้ไข description ทั้งหมดนะครับใน eBay ที่เราลงขายไว้นะครับ จะ rewrite เป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมดนะครับข้อควรระวังก็คือถ้าใครที่ทำ description ออกแบบเองด้วยมือนะครับ โปรแกรมจะไป rewrite ทับหมดนะครับ ถ้ามีสินค้าอยู่ติดตามอยู่ด้วยโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นการ rewrite ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องควรจะระวังเช่นกันนะครับ หรือท่านใดจะลองนะครับ ทดลองแบบนำไป rewrite สักชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เข้ามาที่หน้า all listing นะครับอันนี้เป็น Account ทดลองนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มี all listing อยู่นะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่ม edit จะมีปุ่ม edit ตรงนี้อยู่นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีปุ่มที่ชื่อว่า rewrite description อยู่นะครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะมีการไป rewrite description ตัวเฉพาะชิ้นนั้นชิ้นเดียวให้นะครับ อาจจะทดลองหรือทดสอบดูก่อนก็ได้ แต่ทั้งนี้การ rewrite เนี่ยนะครับ จะต้องรอตามคิวนะครับ จะไม่ได้ rewrite ทันทีนะครับ บางทีอาจจะต้องรอภายใน 4 ถึง 48 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะ rewrite ครบทุกชิ้นนะครับคราวนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่อง mobile นะครับ mobile friendly คำว่า mobile friendly ก็คือการทำให้สินค้าของเราเนี่ยนะครับ ให้ผู้ขายให้ลูกค้า eBay ของเราเนี่ยเข้ามาดูสินค้าที่เราขายนะครับ ผ่านมือถือนะครับ แล้วมีการแสดงผลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ดต่างๆเนี่ยนะครับ template ที่ผมมีให้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นการ support mobile friendly ทั้งหมดนะครับ หรือนะครับการสร้าง custom นะครับ create new template ก็มีโค้ด mobile friendly ครอบไว้ให้อยู่แล้ว ถ้าผู้ใช้งานไม่ไปลบทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ support mobile friendly แน่นอนนะครับ คราวนี้ท่านใดที่ทำ description มาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วไม่อยากจะแก้ไขอะไรมาก แต่อยากจะครอบนะครับ ตัวโค้ด Mobile Friendly ก็สามารถทำได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราทำ template ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในเวอร์ชัน1.7 ใช่ไหมครับ พอเข้ามานะครับ มันก็จะมีบรรทัดนี้ขึ้นให้นะครับ เพราะว่าเรามี description อยู่แล้วในเวอร์ชันเก่านะครับ เราสามารถกด edit ครับ edit เข้าไปนะครับ แล้วก็สลับมาที่แท็บตัวนี้นะครับ แท็บ code view ตัวนี้นะครับ ก็จะมี HTML ที่เราเคยทำไว้ที่เวอร์ชัน1.7 นะครับ แล้วก็กด Ctrl A ครับ แล้วก็กด Copy นะครับ เราจะ Copy โค้ดที่เราเคยสร้างไว้เนี่ยนะครับ ไปใส่ไปครอบด้วย Mobile Friendly นะครับ พอเรา Copy เสร็จนะครับ กดโค้ดนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ Custom Create New Template คลิกเข้าไปครับ แล้วก็สลับแท็บมาที่แท็บโค้ดเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวส่วนบนกับส่วนล่างเนี่ยนะครับ คือตัวครอบทำให้เกิดเป็น Mobile Friendly ขึ้นมานะครับ ให้ผู้ใช้งานดูง่ายในมือถือนะครับ แล้วก็ลบบรรทัดนี้นะครับ แล้วเราก็แปะนะครับ วางโค้ดที่เราเป็น HTML ยาวๆที่เราเคยทำไว้ในเวอร์ชันก่อนหรือออกแบบไว้นะครับ วางลงไป เพราะฉะนั้นโค้ดที่เราทำไว้มันก็จะถูกครอบนะครับ ด้วย Mobile Friendly นะครับ ก็คือส่วนล่างกับส่วนล่างกับส่วนบนตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เราลองกด View ดูก็ได้ครับ มันก็จะมีการแสดงแบบ Mobile นะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็กด Save เท่านี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ Mobile Friendly เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรูปแบบเดิมที่เราออกแบบไว้ แต่ถ้าอยากจะออกแบบใหม่ก็สามารถทำได้นะครับ โดย การสร้างเองก็ได้ หรือการเลือก template ก็ได้นะครับ อันนี้ในเรื่องของ Mobile Friendly ซึ่งถ้าท่านใดอยากจะเช็คนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ผมเคยทำไว้ให้ ผมเคยตรวจสอบไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเว็บ Mobile นะครับ Ready นะครับ ลองเข้าไปใช้กันดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ URL นี้นะครับ ลองเอา URL สินค้าของเราเข้ามาใส่นะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเอามาใส่เสร็จเนี่ยนะครับ อันนี้ในส่วนของ description ของสินค้าสินค้าหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเขามีการ โชว์นะครับ เป็นในรูปแบบของ Mobile Friendly นะครับ ก็คือมีการเรียงลำดับไม่มีการต้องเลื่อน scroll ด้านซ้ายขวานะครับ ก็มีการเรียงลำดับจากบนลงล่าง อันนี้เรียกว่า Mobile Friendly นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เรียกว่า Mobile Friendly นะครับ ก็คือว่าไม่ต้องเลื่อน scroll ซ้ายขวานะครับ ก็มีการจัดเรียงตั้งแต่บนลงล่างนะครับ ในส่วนต่อมาอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ใช่ Mobile Friendly นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูจะเห็นว่า เห็นไหมครับว่าจะต้องเลื่อนซ้ายขวา สมมุติลองนึกภาพนะครับ เราใช้งานมือถือเข้ามาดูสินค้าใน eBay เข้ามาเห็น description แบบนี้ มันก็ใช่ไหมครับ พอเรากำลังจะอ่านฟีเจอร์ มันก็อ่านไม่สุด เราจะต้องเลื่อนไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เรียกว่าไม่ใช่ mobile friendly นะครับ โค้ดตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีนะครับ แต่เราจะต้องไปครอบนะครับ ในส่วนของโค้ดที่เป็น mobile friendly ที่ผมมีให้อยู่ใน description นะครับ พอครอบเสร็จแล้วเราก็ลองกด rewrite all description ได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ส่วนของใครนะครับที่อยู่ในหมวดของ active content ตัวนี้นะครับที่มี JavaScript อยู่นะครับใน ebaylistpro เวอร์ชัน2.0 ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าท่านที่มี Active Content อยู่คือท่านที่มี JavaScript อยู่มีฟอร์ม มีลิงก์อะไรอย่างเงี้ยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องแก้ไขนะครับ ลบพวก JavaScript พวกนี้ออกให้หมดนะครับ ลองคิดภาพนะครับ ถ้าท่านใดมีสินค้าอยู่ประมาณ 10,000 ชิ้นอย่างเงี้ยหรือ 5,000 ชิ้นอย่างเงี้ย จะต้องไปนั่ง rewrite ทุกชิ้น แล้วก็ลบJavaScript ตัวนี้ออกทุกชิ้น ซึ่งเสียเวลามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถใช้เมนูนะครับ improve description ตัวนี้นะครับในการช่วย revise all description ได้นะครับ ก็กด edit แล้วก็เช็คตรวจสอบให้ดีนะครับว่า description ใหม่ของเราเนี่ยนะครับไม่มี JavaScript อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกด use this template to revise all description ได้นะครับ ซึ่งการ revise ตรงนี้นะครับจะต้องรอนะครับ4-48 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะ revise หมดทุกชิ้นนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับจะต้องมีการรันตามคิวนะครับ ผมคิดว่าการเริ่มต้นใช้งานวันแรก ๆ อาจจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่าน่าจะมีคน revise description ตรงนี้เยอะนะครับก็ต้องรอหน่อยนะครับ หรือท่านใดมีคำถามอื่นใดก็สามารถที่จะ inbox นะครับมาสอบถามผมเพิ่มเติมได้นะครับ หวังว่าการพัฒนานะครับในเรื่องของ description ให้มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็แก้ไขเรื่อง active content นะครับ ช่วยในเรื่องของ mobile friendly ด้วยนะครับ จะมีประโยชน์นะครับ ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ